สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่13ข้อที่20นะครับ ก็เป็นพระคัมภีร์ที่ ให้ข้อคิดแล้วก็เตือนเราในการดำเนินชีวิตในวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่า คนที่เดินกับคนมีปัญญาจะกลายเป็นคนมีปัญญาแต่เพื่อนของคนโง่จะถูกทำลาย สุภาษิตตอนนี้บทที่13ข้อ20ได้หนุนใจ พวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็เป็นผู้ที่รู้จักพระเจ้านะครับให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิต อยู่กับคนที่มีปัญญา คนที่มีปัญญาตรงนี้หมายถึงคนที่อยู่ในทางของพระเจ้า เพราะว่าปัญญาตรงนี้มาจากพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น เราจะดำเนินชีวิตเนี่ยเราต้องดำเนินไปในทางเดียวกับคนที่มีปัญญาเราต้องอยู่กับคนที่มีปัญญาคนที่เชื่อพระเจ้าคนที่รักในพระเจ้า เขาจะนำเราไปในทางที่ พระเจ้าทรงพอพระทัยแล้วก็เป็นพระเจ้าที่อวยพรนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ดำเนินตามคนที่มีปัญญาหรือว่าคนที่รักในพระเจ้าคนที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย ถ้าเราดำเนินกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือว่าเป็นคนที่ทำบาปเป็นคนที่ไม่มีชีวิตยำเกรงพระเจ้าเนี่ย พระคัมภีร์บอกว่า ชีวิตของเราก็จะถูกทำลาย คำว่าถูกทำลายตรงนี้หมายถึงว่าเราอาจจะถูกพระเจ้าตีสอนเราอาจจะถูกพระเจ้าลงโทษเรา หรือ หนักกว่านั้นคือเราอาจจะทิ้งพระเจ้าไป เพราะว่าการทำลายในตรงนี้เป็นภาพของการถูกพิพากษา นั่นหมายความว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเราไม่ได้ดำเนินชีวิต ไปในทางของพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า เราดำเนินชีวิตกับคนที่ทำบาปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเราอาจจะทิ้งพระเจ้าเราอาจจะไม่เชื่อในพระองค์แล้วก็ได้แล้วเราอาจจะถูกพระเจ้าลงโทษ เพราะว่าอาจารย์เปาโลก็ได้ยกภาพตัวนี้คือใน พระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่33นะครับเปาโลก็ได้เตือนพวกเขาอย่างรุนแรงบอกว่า ให้ อย่าให้ใครชักจูงให้หลงผิด อาจารย์เปาโลใช้คำที่แรงนะครับถ้าพี่น้องดูใน1โครินธ์บทที่15ข้อที่33เนี่ย อาจารย์เปาโลใช้คำว่าเพื่อนเลวย่อมทำให้อุปนิสัยที่ดีเสื่อมทรามไป คำว่าเลวในที่นี้ก็เป็นคนเป็นภาพของการเป็นภาพของเพื่อนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านั่นแหละคือบางคนเราเองอาจจะมีคนบางคนที่อาจจะมีเพื่อนบางคนที่ เขาอาจจะ ไม่ยำเกรงพระเจ้าหรือว่า คนนั้นอาจจะไม่ได้รู้จักพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลือกแบบทิ้งเขานะครับแต่หมายถึงว่าเส้นทางที่เราดำเนินชีวิตเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทิ้งเขาไม่เป็นเพื่อนเขาไม่ใช่แต่ว่า ทางที่เขาเดินเนี่ย เราก็อย่าไปเดินเราอย่าไปเดินตามเขาหรือว่าเราอย่าให้เขามานำเรา ถ้าเขามีเส้นทางที่ไม่ได้เป็นเส้นทางที่ทำให้ เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้าเนี่ย เราก็แค่ไม่เดินทางนั้นเราไม่แค่ไม่เดินตามเขาแต่เราควรจะดำเนินในทางที่ถูกต้องที่เรารู้ และถ้าเป็นทางอีกทางกลับกันเนี่ยเราก็ควรจะนำเขากลับมาทางนี้ด้วย เราไม่เดินตามเขา แต่เราก็ไม่ใช่แบบเราปล่อยเขาเราก็ควรจะเตือนเขาแล้วก็ ให้เขากลับมา เดินในทางที่ถูกต้องด้วยนะครับนี่เป็นสติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเรา ในเช้านี้เองก็อยากจะหนุนใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาหรือ ดำเนินชีวิตกับคนที่เชื่อพระเจ้า รักพระเจ้า แล้วก็ยำเกรงพระเจ้านะครับอย่าให้เรามี เส้นทางไปอยู่ในเส้นทางที่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า หรือว่าเราอย่าทำตามเพื่อนของเราหรือว่าใครที่เรารู้จักที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าอย่าให้เขานำเราออกไปจากทางของพระเจ้านะครับให้เรายึดมั่นในทางของพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าเพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่นำไปสู่การอวยพรของพระเจ้านำไปสู่เส้นทางที่พระเจ้าจะ เมตตาเราดูแลเราปกป้องเรา นะครับขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้อง ให้เราทั้งหลายนั้นจะมีกำลังมีสติปัญญาที่เราต้องดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นเราต้องตัดสินใจเราต้องเลือกเราต้องใช้สติปัญญาในการเลือกในการตัดสินใจ ให้ทุกอย่างที่เราทำตลอดทั้งวันนี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็เป็นที่พระองค์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเรา นะครับขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทุกคนให้เราดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา นะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ สติปัญญาที่พระองค์ทรงอวยพรและเมตตาเราให้เราได้รู้จักกับพระองค์ให้เราได้เข้าใจถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้เราทั้งหลายในวันนี้ในการดำเนินชีวิตเราจะดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาอย่างคนที่มีพระเจ้าอย่างคนที่รู้จักพระองค์ และให้เรานั้นดำเนินชีวิตร่วมกับคนที่มีปัญญาที่อยู่ในทางของพระเจ้าที่รักพระองค์ที่เชื่อในพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราอย่าให้ อิทธิพลข้างนอกหรือว่าอย่าให้คนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้านั้นมานำเราให้ออกจากทางของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราให้เรายืนหยัดแล้วก็ให้เรา มีปัญญาในการเลือกแล้วก็ในการตัดสินใจในทางที่ถูกต้องด้วยขอพระเจ้าเมตตาเราให้เราทั้งหลายมีกำลังที่มาจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและปกป้องเราจากสิ่งที่ชั่วร้ายให้เรามี การปกอวยพรการดูแลที่มาจากพระเจ้าในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการอวยพรในหน้าที่การงานเพื่อเราจะมีเพียงพอมากพอในการถวาย เพื่อพันธกิจของพระเจ้าด้วยเราฝากมอบคำถามวันนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ